เอาเลย
สวัสดีครับ ผม
ช่องครัวกากามันมีคนใช้แล้ว
ใคร
เอ้าเขาก็ทำครัวกากาของเด็ก
พี่ไม่ทำก็ได้ไม่ทำไม่ทำไม่ทำพี่ไม่ทำ
เอาเป็นชื่อช่องอื่นไง
ชื่อช่องหนูพี่ไม่มีแล้วพี่สมองพี่โล่งโปร่งไม่มีช่อง
อืม โอเค
มีช่องน้องก็ได้ช่องคิตตี้ลีน
โอเค นี่มันรีวิวการ ทำทำอะไรวันนี้ทำอะไร
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง เตรียม จุดไฟนะครับเขาจะจุดไฟแบบไหนนะครับ
ก็เตรียมอยู่เนี่ย
โอ้พี่อุเอา พี่อุนะครับ
ไม่ใช่
บ้านติดกันเอาปลามาให้นะครับ
สงสัยคุณตาไปดูดังตาเหรอ
พี่ลินลุยต่อครับ โอเคแล้วเราไปไหนต่อ
อืม
เอาไปไหนต่อครับ นะครับ นี่คือการ ก่อไฟแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีเตาแก๊ส เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ สำหรับหนูๆน้องๆอย่าไปทำกันเองนะครับเพราะว่า พี่ดินเรา ทำ ก่อไฟมาแล้วยี่สิบปีนะครับ
หมู
<laughs>
เอาใครมาปูเสือของพี่เนี่ย
นี่นะครับ
นี่คือกุ้งนี่คือกุ้งที่เราต้องใช้
ไฟมันก็จะเริ่ม ติดขึ้นมานะครับแบบนี้ก็จะง่ายดีนะครับอันนี้เป็นหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้
อยู่เด้อน้อง
อ่ะโอเคเสร็จแล้วทำไงครับพี่ดิน โอเคแล้วก็ยกไปนะครับ
เอาเชฟกับกางไม่มัดหน้าผากเลยเหรอ
เดี๋ยวพึ่งนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเอา อันนี้ออกจาก เตาก่อนครับ เคลียร์ เศษขี้เถ้าออกจากเตาก่อนมันจะได้มีรูนะเพราะว่า ถ้ามันมีรูอะ เอานี้ลูกเอาที่คีบถ่าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาที่คีบถ่านมันจะเร็ว
ไม่ เราจะทำช้าๆ
นี่นะครับเพื่อให้มันเป็นรูนะครับ แล้วก็เอาข้างใต้มันออกด้วยลูก เออนั่นแหละ โอเคแล้วก็เอาถ่านลงไปใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาถ่านมาเพิ่มครับ
เชฟ
โอ้โหโอ้ย
เดินไปเอารองเท้าให้ยายน่ะ
อ่า
แต่เอาดินใส่แล้วเราก็ปลูกเอง
พูดดีๆอธิบายด้วยสิลูก ไม่มีอะไรก็รอยังจะค่ำ
เสียบกุ้งเข้าไป ที่ไม้
นี่มันจะโผล่มานิดนึง แต่ตัวมันใสเราก็เลยมองได้ชัด
โอเค เสียบกุ้งแบบนี้นะครับ
นี่คือวิธีการเสียบกุ้งให้มันโผล่ ดูซิเขาคือใคร เขาคือเจ้าของช่องคิตตี้ดี เขาคือผู้ไม่คุยกับใคร ปริศนา
ระหว่างให้แม่ใจปลุกน้อง ปลุกน้อง
สายๆน้องบอกแม่แล้ว
สาย ให้แม่ปลุกน้องสาย
ก็ในสายแล้วไง
ถ้าแม่ใจจะปลุกไม่ก็ต้องปลุกตอนที่มีน้ำกุ้งถึงแล้ว
มันก็สายเกินแทบจะเที่ยงแล้วนะ
อ่ะไฟในเตาก็เริ่ม ติดแล้วนะครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือกุ้งที่เสียบเสร็จแล้วโอเค ไป
เฮ้ยกัน จะเอา
ควันมันหายก่อนนะ
กุ้งเมืองหลวงเหรอ
ที่เตรียม โอ้เกือบเกือบ อู้ อู้
น่าจะไม่ทันใจตอนนี้
ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว มา เอากุ้งกัน หนึ่งตัว สองตัว
น้องเลือกนี่อะไรก็ได้นะ
มีตัวละ
โตเลย
สี่ตัวก่อน
ใส่ไปเลยลูก
ก็ได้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  โอ้ นี่
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง อ่ะใส่อีกลูกใส่ได้อีกอยู่ใส่ได้อีกอยู่
ที่ไหน
นี่ไงเราก็ขยับ
ขยับลงมาหน่อยสิ
วางเลย
หนีบเลยไหม
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นๆ เรียงให้มันสวยงามก่อน มันจะเป็นระเบียบแล้วก็ เราก็จะย่างมัน ได้สุกทั่วกัน โอเคยกขึ้นแล้วก็พับนั้นกลับมาครับ อ่าแบบนั้นแหละ
ว้าว
เยี่ยมโอ้พระเจ้า
พ่อหนุ่ยอ่ะพี่ทำไม่ได้คนเดียวอ่ะ
โอ้ โอ้
พี่ทำคนเดียวไม่ได้หรอกพ่อก็รู้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
พ่อหนุ่ยทำเองเลยนะหนูไป
เอาไม่เป็นไรยกขึ้นไว้ยกขึ้นไว้ยกขึ้นไว้ก่อน
ล้างกุ้งแป๊บนึง
อ่ะ โอเค
โอ้โหจะคว่ำอีกรอบเลยละ
ทุลักทุเล จริงๆแล้วเราหมุนไม้เอาก็ได้ไม่ต้อง กลับที่เหล็กก็ได้
แต่มันเร็วกว่า
หนีไปแน่นๆนะเวลากลับด้านนะ
หนีบไว้จนแบบนี้เลยเหรอ ดูหน้าเหมียวขนาดไหนดูนะ ดูนะ
หืม อืมประมาณนั้นแหละ
แบบนี้เลยเหรอ
ครับ
เร็วเร็ว
แล้วเราก็หนีบนิ้วตัวเอง ออกมา เชฟแดนประดิษฐ์ <laughs> อันนี้เริ่ม ดูที่หัวของกุ้งนะครับมันเริ่มมี
ฟองอากาศ
การเดือดดุบดับดุบดับแสดงว่าเรากลับด้านมันได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เหนื่อยเหนื่อย
อะไรครับ
น้อยหนึ่งใบ
โอ้ยไม่ต้องเอา
ให้มันเอาลงไปอ่ะมันจะได้กลับมันจะได้ทำได้ง่ายๆมันจะได้หนีบสองตัวนี้ด้วย
กลับได้ไหม เดี๋ยวพ่อลองดูดิถ้าเรากลับเราต้องกลับเร็วๆ
กับ
กลับเร็วๆมันก็จะ เราไม่ต้องกลับมันละเอา เอานี่เอา กลับเนี่ยโอ้โหง่ายกว่าเยอะ
งอง่ายไปเยอะเลยอ่ะ
เออเอา
มันมันติดแล้ว โอ้ย
เนี่ยมันเริ่มจะไหม้แล้วเอา
ปั่นป่วนมาก
หมุนหมุนหมุน
รอบนี้ต้องเหลือนิดนึง ก็หันก่อน เดี๋ยวอีกสักพัก
มันจะสุกเกินไป
นานไปกว่านี้เราก็จะ
ไปเอาจานมารอใส่ครับ
จับกระต่ายเรามาปิ้งกิน
ไปเอาจานมาใส่ไปลูกไป จานมาจานมานี่มันจะสุกแล้ว นี่ครับ เดือดปุดๆแล้ว
อุ่น ครั้งแรก
โอเคเพราะว่าอันนี้สุกแล้ว เอาเพราะมันจะเหี่ยวมากเกินไป
สุกง่าย
ส่วนกุ้งมันสุกง่าย
กว่าหัวใจอีก
ครับ
เดี๋ยวอันนี้อีกแป๊บหนึ่ง
เอาใส่ไปเลยครับพ่อบอกว่ามันสุกแล้วเพราะว่ามันนานกว่านี้มันจะเหี่ยวมันจะไม่มีอะไรกิน ข้างในหัวมันน่ะเดือดปุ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 ดแล้วนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ ขยับมานี่ทีนี้
โอ้โหขมมาก
ครับ
อันนี้สุกแล้วมั้ง
โอเคได้แล้วครับ กลับด้านให้หมดเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือไอ้ตัวนี้หางอีกนิดนึง
ใกล้แล้วนะครับใกล้จะสุกครบแล้วโอ้นิ้วก็ บังเลนเหลือเกิน โอเคกลับด้านเลยครับสามตัวนี้สามตัวที่เหลือกลับด้านเลย
มันเยิ้ม
โอเคพอแล้วลูกมันจะเหี่ยวกันไป เรียบร้อยไหนชูมาดิชูมาดิ
ยังไม่หมดพ่อมันยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
ปลาดุก
โอเคอันนี้คือย่างกุ้งไหนมาดูสิ
รูปร่างหน้าตาของย่างกุ้ง
นี่คือย่างกุ้ง เรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะไปทำอีกอย่างหนึ่ง สับ
ตีลีนทำอะไรลูก
น้องกำลังจะสับ
สับหมูเหรอครับ
เลือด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 
ทำ ต้มจืดมะระเพิ่มแม่นะครับ
อันนี้น้องนี้ก็เป็นคนสับสิ่งที่เรียกว่าวุ้นเส้นนั่นไง
โอเค โอเคโอเค
อย่าไปได้ดิพี่สับเลยนะ
ไหนลองสับให้พ่อดูสิ
อย่าอย่าเอาเขาตา
โอ้ยเรี่ยวแรงกำลังเยี่ยมมาก
ไม่เห็นมี
แล้วก็ต้องกลับด้านแบบนี้ด้วย
โอเค
แม่ปลาดุกอยู่ไหนครับเราจะย่าง
เพราะไม่เคยทำ
โอเค
พ่อหน่อยเดี๋ยวคราวนี้พี่คนถือให้พ่อหน่อยทำปลาดุกนะ
โอเคโอเค ฆ่าปลาดุกเสร็จเราก็ล้างก่อนนะครับให้สะอาดเรียบร้อย
มันหมูมันจะแบบบัวเนี่ย
เนี่ยนะเขาเรียกกินพร้อมลูก
ล้างให้สะอาดนะครับ
ทอดไว้
แล้วนะ
ไปเราก็จะมาเฉือนปลาดุกให้เป็นบ้างๆนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเฉือนปลาดุกพอสับแล้วมันก็จะเป็นบ้างๆแบบนี้นะครับ
โอเคครับแล้วก็ไปใส่เกลือนะครับ
ไปใส่เกลือกันต่อเลย ขั้นตอนต่อไปโรยเกลือ
ไปดูน้องด้วย
เกลือแบบนี้นะครับ
โอ้ยขาแขนพ่อไม่พ่อบัง
นะ
เราจะใส่เกลือ เฉยๆนี่แหละ ง่ายๆเลย
ใช่แค่โรยเกลือลงไปที่ตัวปลาดุกแล้วเราก็จะเอามันไปปริ้ง
โอเค
ดูน้องด้วยสิ
นี่ดูน้องหน่อยดูน้อง
วันนี้จะจะตำกระเทียมกับผักมันเห็นไหม
วันนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย
เอาออกดีเอาอย่าใกล้เกิน
ตัวเองก็ออกดิ นี่ครับ
โอเค
แล้วก็มีหมูสับ
อย่าทำ กล้องวุบยับยิบวับไปมามันมันลายตาลายลูกมาโอเคโอเค
กดฟอสนะ
กดเลย
ย่างปลาดุกกันต่อเลยยาวๆ
นี่ครับ ไปเลยปลาดุกย่างเกลือ
โอ้ว่ามันมันดูดิ ดูสิ
โอเคนี้ก็กลับด้านนะครับกลับด้าน
อืมกลับด้าน ด
ก็รอจนกว่ามันจะสุกเลยนะครับ
ู อู้ เอาละครับตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้ว ดูสิครับน่ากินมากเลย ตอนนี้มันก็ใกล้จะสุกแล้วมันเหลืองมากแล้วตอนนี้ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้กินมัน สุกแล้ว
นี่ก็ สุกแล้วนะครับ กับการย่างปลาดุกที่ยาวนานอ่ะ
ยาวนานมากนะเลย
พี่ดินเอานี้วางไว้ลูก นั่นแหละเอาจับนี้ไว้ให้พ่อ เดี๋ยวมือระวังเลน
นะครับย่างปลาดุก
ยกขึ้นยกขึ้นยกกล้องขึ้นอีกมันใกล้ไปเออ
เนื้อติดไป
โอ้
ร้อนมากๆ
ยังไงเรามันจะเอาเอา
ไม่ยอมลง ปลาดุกมันดื้อเหมือนตอนที่มันยังไม่ตาย
โอเค
มันเปลือย
แบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ขอให้มันได้กินก็พอละ โอเค โอ้โห เป็นไง
อืม
อร่อยไหมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมเลยโอเคงั้นขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะ มีปลามา
งั้นวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย